เรื่องเล่าย้อนหลัง ที เค จี สนับสนุนโดย บริษัท เพย์พอยท์ เซอร์วิส บริการขนส่งธุรกิจรวม ไปรษณีย์ไทย ราคาถูก ครบจบในที่เดียว
ครับผม
ช่างเอ็กซ์ใช้ชื่อเรื่องว่า โต๊ะเครื่องแป้ง เรื่องราวนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ตรงแบบอ้อมๆครับเป็นเกิดขึ้นกับภรรยาแล้วก็ลูกของผม
อืมอย่าบอกนะว่าโต๊ะเครื่องแป้งนี้ก็ยังอยู่ในบ้านของเรา
อ่าเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งครับทางจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ อ่ะเป็นการไปเที่ยวอีกแล้ว
ใช่ครับผม
อ่างั้นเรื่องราวเป็นยังไงขอฟังเรื่องโต๊ะเครื่องแป้งจากน้องเอ็กซ์ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีพี่เอ๋ชบาแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านทั้งฟังสดแล้วก็ย้อนหลังทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เรื่องราวนี้ครับมันมีอยู่ว่าคือผมกับภรรยาของผมกับลูกอีกสองคนรวมเป็นสี่คนนะครับ มีโอกาส ก็ไปเยี่ยมคุณพ่อตาของคุณภรรยาผมที่จังหวัดแพร่บ่อยๆ
อืม
ก็การไปแต่ละครั้งเนี่ยครับพี่ก็คือเราจะไปกันหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณก็คือไปอยู่ที่นั่นเลยเจ็ดวัน
อืม
ก็เหมือนกับไปพักผ่อนหลังทำงานหนักเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็ด้วยความที่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ alert มากๆเลย แต่ว่าการใช้ชีวิตของคนในจังหวัดนั้นอะคือมันมันสวนทางกันก็คือเขาเป็น slow life วัยเกษียณ
ค่ะ
ซึ่งมันบางครั้งอ่ะมันมันทำให้ผมแบบรู้สึกแบบว่ารู้สึกหงุดหงิดนะพี่คือแบบอยากจะทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าการนอนอยู่เฉยๆมันก็เบื่ออะไรเงี้ยก็
อืม อืม อืม
ออกไอเดียกับภรรยาผมว่าแบบ เออเนี่ยเดี๋ยวทักหาเพื่อนสนิทที่อยู่เชียงใหม่ไปว่าเนี่ยตอนเนี้ยอยู่แพร่ เดี๋ยวพาหลานไปเที่ยวหา
อืม
ก็ตกลงกันเสร็จเรียบร้อยก็วันรุ่งขึ้นครับก็ทำการขับรถพาครอบครัวไป ซึ่งเราก็จะไปกันเป็นทริปเล็กๆก็แค่สองวันหนึ่งคืนเนี่ยประมาณเนี้ยนะพี่
ค่ะ
ระหว่างทางครับก็ผมก็แบบเออเห็นเห็นคุณภรรยาของผมเนี่ยเรียกว่าแฟนแล้วกัน
ค่ะ
ก็แฟนของผมเนี่ยเขาจับมือถืออยู่ผมก็เลยบอกว่า เอองั้นจองโรงแรมไว้เลยเผื่อจะได้ไม่เสียเวลาไปถึงจะได้แบบปุบปับเสร็จเรียบร้อยง่ายดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เห็นเขากดโทรศัพท์ก็เข้าใจว่าเออก็คงพยายามหาจองอยู่ ก็ ขับรถต่อไปจนไปถึงบ้านของเพื่อนผม ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพื่อนผมเขาก็ทำงานอยู่เหมือนกันคือเราทำอาชีพเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือซ่อมเครื่องดนตรีเหมือนกัน ก็นัดกันว่าโอเคเดี๋ยวคืนเนี้ยเดี๋ยวไปดื่มกัน ก็คุยกันสักพักก็ขอตัวออกไปเช็คอินที่โรงแรมครับ พอตอนออกมาเนี่ยก็ผมก็ให้แฟนของผมเนี่ยส่งหมุดของโรงแรมมาให้ แต่ว่าสิ่งที่เขาตอบมาก็คือเขายังไม่ได้จองพี่
อืม
ผมก็ก็ช็อกนิดนึงแล้วแบบเอ้ามันจองยากไม่ใช่เหรอมันมันมันเป็นช่วง high season อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็เขาก็เลยพยายามจองจากแอปตอนนั้นเลยก็คือ เขาไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งมันก็ค่อนข้างใหม่ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็กดจองแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำการชำระ เงิน แล้วเขาก็เลื่อนเลื่อนเล่นๆไปดูอีกก็ไปเจออีกโรงแรมหนึ่งพี่
อืม
มันราคาถูกกว่ามากเลย ซึ่งตอนนั้นผมไม่ทราบนะฮะเขาเขาเพิ่งมาบอกก็
อืม
จากที่ด้วยความที่มันเป็นแบบช่วงปลายปีอย่างเงี้ยก็ก็จนได้มาเป็นโรงแรมนี้แหละ
อืม
ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในย่านของเมืองเก่าอะพี่
อืม
ดูแบบดูเก่าแก่เพราะว่าเขาเปิดมาประมาณแบบสามสิบสี่สิบปีบวกเลยอะ
ค่ะ
ก็จะออกแนวล้านนาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ที่แฟนผมเขาเลือกเพราะว่ารีวิวของของโรงแรมเนี่ยตามรูปนะครับที่เห็นนะห้องมันกว้างมาก แล้วก็มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง
อืม
พร้อมกับเตียงแยกเตียงแยกอีกหนึ่งเตียง
ค่ะ
มีระเบียงกับอ่างอาบน้ำแล้วก็ฝักบัวแยกในใจเนี่ย ผมมองรูปแล้วก็เข้าใจได้ว่าแบบเออห้องสี่คน ใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
น่าจะพันหกถึงพันแปดแหละ
อืมหลักพันแน่นอน
ใช่เพราะว่าเพราะว่าคือเราต้องการให้ลูกเราสบายที่สุด
ค่ะ
ไม่ไม่แบบไม่แบบอยู่ในห้องที่มันเล็กแออัดเกินไปอะไรเงี้ย แต่ภรรยาผมเขาบอกมาว่ามันประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยพี่
ถูกมาก
<laughs> ถูกถูกแบบถูกเวอร์เลยครับ
เออ
คือแบบราคามันก็แบบผมก็เอ๊ะขึ้นมาแล้วก็ ราคามันคุ้นหูมากเลยนะ
อืม
แล้วเดินจากโรงแรมแค่ห้านาทีก็เป็นถนนคนเดินแล้วซึ่ง ซึ่งก็อยู่กับใกล้ๆกับร้านที่ผมจะไปนัดกับเพื่อนผม แต่ว่าโรงแรมเนี้ยมันอยู่ติด ติดวัดค่อนข้างมาก
อืม
ใช่อยู่ใกล้ๆกับตัววัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้องเอ็กซ์
ครับ
โรงแรมนี้ อยู่ คนละฝั่งกับวัดใช่ปะ
มัน จะว่างั้นก็ใช่พี่เพราะว่าเพราะว่าฝั่งที่ที่อยู่ถนนคนเดินอ่ะมันอยู่ฝั่งเดียวกับโรงแรมก็คือเดินเลาะเข้าซอยไปนิดนึงก็จะเจอ
อ่า อ่า
ถนนคนเดินเลย
อ่า
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากพี่ก็เดินทางไปโรงแรมกัน
อืม
พอไปถึงครับมันก็จะเป็นทางอินเอาเนาะที่จอดรถ แล้วโรงแรมก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างที่ทางอินกับเอาเราก็ขับเข้าไปพี่ แต่พอเข้ามาข้างในแล้วครับ มันเหมือนกำลังสร้างอยู่อะพี่
อืม
คือมันมีเศษ วัสดุก่อสร้างอะไรวางอยู่เป็นจุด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 แบบดูรกมาก
อืม
ผมเข้าไปผมก็แบบเฮ้ยมันมันทำไมมันเหมือนสภาพมันเหมือนตึกร้างเลยวะอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วทางออกอะพี่ มันถูกคล้องโซ่ล็อกเอาไว้ครับ
อืม
แล้วคือสภาพคือไม่ใช่ไม่ใช่โซ่ใหม่ด้วยนะมันขึ้นสนิมแบบขึ้นสนิมมาก
ค่ะ
เหมือนว่ามันมันปิดมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็โอเค ไม่เป็นไร ก็จอดหาที่จอดจนได้แล้วก็ขึ้นไปเช็คอิน พอลิฟต์เปิดออกมาพี่โอ้โหลิฟต์สภาพอย่างเก่าเลยอะ
ค่ะ อา
ใช่ผมก็ มันหลายเอ๊ะเกินไปแล้วแบบเออเอาวะคิดว่าคือแฟนผมกับผมเนี่ยผมอาจจะเป็นคนชอบเปิดเรื่องผีฟังเวลาขับรถ
อืม
คือแฟนผมเขาก็ฟังอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงรู้แหละว่าคงไม่พลาดมาจองโรงแรมที่มันมีอะไรแบบนี้หรอกเพราะเขาว่าเป็นคนกลัว ก็ขึ้นไปจนถึงล็อบบี้พี่ สภาพล็อบบี้อะกว้างแต่ว่ามันเงียบวังเวงมาก
อืม
อากาศออกไปทางอบอ้าวทั้งๆที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวเลยพี่
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่เราเจอลูกค้าต่างชาติตั้งหนึ่งคนยืนเช็คอินอยู่
อืมตั้งหนึ่งคน
ใช่ คือเราก็อ่ะชื่นใจว่าโอเคมันมีคน แล้วภรรยาผมก็แฟนผมเขาก็เดินไปเช็คอินพี่
อืม
ผมก็ยืนเล่นอยู่กับลูกๆเนี่ยแหละก็ห่างกันแบบเราเราราวๆประมาณแบบห้าหกเมตรอะไรประมาณนั้นนะครับคือแบบไกลไกลนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เล่นอยู่สักพักหนึ่งอยู่ดีๆพี่พี่เอ มันมีพนักงานคนหนึ่งครับอยู่ดีๆอะเขาพูดข้างหูผมว่าสวัสดีครับมีห้องหรือยังครับ
อ้าวคืออยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วก็พูดข้างหูเลยเออ
ผมก็ ใช่ใช่ ผมผมก็สะดุ้งแล้วก็หันไปแล้วก็คือตกใจมากตอนนั้นนะคือผมมาตกใจมากเพราะเขาแบบเข้ามาแบบเงียบๆเลยแต่ว่าสภาพของเขาอ่ะก็คือคล้ายๆกับเบลบอยครับใส่ชุดสีแดงมีเหมือนริมที่ที่ที่ไหล่สีทองทองอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆอย่างนั้นเลย
อืม อืม อืม
ก็ถ้าให้นึกหน้าของลุงแกหน้าแกจะคล้ายๆกับตะแปะที่อยู่ในขบวนเชิดสิงโตครับ
โอเค
อ่าตะแปะที่ถือพัดอ่าใช่ <coughs> ผมก็ตอบไปว่าอ๋อเนี่ยชี้ไปที่แฟนผมก็เช็คอินอยู่ครับพี่อะไรเงี้ยก็แล้วผมก็ต้องหันไปดูเด็กๆเนาะเพราะว่ากลัวว่าเขาจะวิ่งวุ่นกัน แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ากำลังจะหันไปถามว่าห้องมันเต็มหรือเปล่าคือพอหันไปลุงแกหายไปเลยพี่
อืม อุ๊ อุ้ย เอาแต่ตรงนั้นอาอาจจะเดินหายไปเราไม่ทันสังเกตอ่ะ
หายแบบหายไปเลยนะ ใช่แกอาจจะเดินเร็วหรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็แบบอาจจะเข้าลิฟต์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าลิฟต์มันก็มีเสียงปิ้งอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ยินเสียงไง โอเคก็ไม่ได้อะไรมากครับ แฟนผมเขาเช็คอินเสร็จพอดีก็เดินตามพนักงานไป
อืม
ระหว่างที่เดินไปอ่ะพี่มันก็จะเป็นทางเดินทางเดินแบบเส้นเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยมากแต่ว่าคือใบไม้อ่ะพี่มันเต็มสระไปหมดเลยอะ มันเหมือนสระล้างเออมันเหมือนสระล้างที่มีน้ำเต็มอยู่ในนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็สังเกตอะไรไปเรื่อยก็คือหน้าห้องทุกห้องอ่ะ มันจะมีไฟอยู่คนละหนึ่งดวง
ค่ะ
แต่หน้าห้องผมอ่ะมันดับอยู่ห้องเดียว
อ้าว
ผมก็เอ๊ะอีกก็แบบไอ้พล็อตมันคุ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรผมชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือผมเป็นคนไม่กลัวครับโดยส่วนตัวก็
อืม อืม รู้สึกตื่นเต้นด้วยซ้
ใช่ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก พอพี่พนักงานเขาเดินมาถึงหน้าห้องครับพี่ เขาก็ไขกุญแจปุ๊บแล้วก็เปิดเข้าไปครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยคือกระเป๋าของพวกผมมันจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าใบ
ำอืม
พี่พนักงานเขาเดินกลับมาเลยพี่เขาไม่ไม่หิ้วเข้าไปให้
แค่ขายห้องให้แล้วก็เดินออกเลย
ใช่เดินออกไปแบบเร็วๆอ่ะพี่โลกๆอ่ะ
เออ ค่ะค่ะ
กระเป๋าก็วางอยู่หน้าห้องอ่ะก็โอเคไม่เป็นไร ก็อ่ะเดี๋ยวขนของเข้าไปให้เด็กๆช่วยแม่เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พอผมเดินไปถึงหน้าห้องปุ๊บสิ่งแรกที่ทำให้ผมสนใจมากๆเลยพี่มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ ที่ผมส่งรูปให้พี่เอดู
อืม ค่ะ
มันดูแบบ คือมันก็ดูกลืนกับตู้เสื้อผ้านะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกตากับ สะดุดตาในเวลาเดียวกัน
อืม
เราก็ โอเคเราก็เดินเอาของเข้าไปในห้องครับ ระหว่างที่ภรรยาผมเขาจัดข้าวจัดของอยู่เนี่ย ด้วยความซนของผมเองเนี่ยผมก็เล่นมุก ก็แบบผมก็เดินมาที่โต๊ะเครื่องแป้งพี่ แล้วผมก็นั่งลงแล้วก็บอกว่าเต็งเต็ง คิดสภาพดิ
อืม
ถ้าเที่ยงคืนอ่ะมีผู้หญิงผมยาวมานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็หวีผมอ่ะ
อืม
แล้วก็หันมายิ้มให้ตัวเองเต็งจะทำไง
โอ้โห
ตอนนั้นแหละพี่
กันมากกากันมาก
แฟนแฟนผมก็ก็ด่าเลยว่าแบบพูดอะไรไม่เข้าเรื่องอะไรประมาณเนี้ยครับก็แบบเออเขากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อ่ะก็แยกย้ายทำนั่นทำนี่สักพักก็พาครอบครัวไปเที่ยวถนนคนเดินครับ
อืม
จนกระทั่งกลับมาก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องอาบน้ำนอน
ค่ะ
ก็ผมก็แต่งตัว เพื่อที่จะออกไปตามกับนัดกับเพื่อนไว้ โดยแฟนของผมเนี่ยเขาก็จะอยู่กับลูกๆที่ห้อง จังหวะที่ออกไปอ่ะพี่ไฟหน้าห้องมันก็ยังดับอยู่นะเหมือนมันเสียครับใช่แล้วเขาไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะแต่หน้าห้องอื่นคือมันก็เปิดปกติแต่ว่า
อืม อืม อืม
ผมอ่ะ ไม่เห็นลูกค้าเลยนะตั้งแต่เข้าจนจนเจอคนเดียวอ่ะต่างชาติที่อยู่คนเดียวอ่ะ
ค่ะ
พอกำลังจะถึงหน้าโรงแรมอะครับ กำลัง กำลังจะออกไปจากตัวโรงแรมแล้วพี่
อืม
คุณลุงคนเดิมพี่แกโผล่มาข้างๆอุ้ยขนลุก แกโผล่มาข้างๆพร้อมถามว่าห้องเป็นไงครับนอนสบายไหมครับ คือคือผมมาตกใจอีกแล้วแล้วแต่รอบนี้ผมขนลุกเลยพี่คือแกไม่รู้แกโผล่มาจากไหนแล้วคือคือเราก็เป็นคนช่างสังเกตตลอดเวลานะ
อืม
ก็ตอบไปแบบงงๆว่าโอ้ห้องดีเลยครับแกก็บอกว่าอ่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะครับผมอยู่แถวนี้
อืม
ผมอยู่แถวนี้แต่ <laughs> พอหันไปอีกทีคือพี่หายไปอ่ะ
เออไอแถวนี้มันตรงไหนวะ
ใช่ผมก็งงครับ <coughs> ผมก็เดินออกไปตามทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงร้านที่เรานัดกันไว้ก็ ก็กินดื่มกันจนกระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งบังเอิญเขาร้องเพลงอยู่ที่ร้านนั้น
อืม
แกก็ถามว่าเออเอ็กพักที่ไหน ผมก็อธิบายไปที่นี่นี่นี่แกก็บอกเฮ้ย โรงแรมนั้นมันมันมีนะเว้ย
อืม
แต่แต่พี่อะจำไม่ได้ว่าห้องไหน
ค่ะ
มีมีคนอะมีคนเสียอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็อ้าว กำลังจะถามประวัติพี่ แกก็เออเดี๋ยวพี่ไปร้องเพลงก่อน
อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แกก็ขึ้นเวทีไปเพื่อกับวงอะไรเงี้ยเพื่อจะไปร้องเพลงผมก็ได้เรื่องแล้วผมก็แชทบอกแฟนผมว่าเฮ้ยเต็งเต็ง
อืม
รุ่นพี่เขาอะบอกว่าโรงแรมเรามีแต่ไม่รู้ว่าห้องไหน
โอ้ยช่างเอ็กเอ้ย
<laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้
ก็อ่าโอเคก็
ตื่นเต้นคนเดียวไม่พอให้แฟนตื่นเต้นอยู่ที่นู่นด้วยนะ
ใช่
โอ้
ทีนี้ก็ตัดภาพมาที่แฟนของผมที่อยู่ในห้อง
ค่ะ
เขาก็นั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะกินข้าวในห้องครับพี่ก็เปิดไฟไว้แค่ที่ช่วงไอตัวโต๊ะเครื่องแป้งเพราะมันจะอยู่หน้าห้องน้ำพอดี
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่แชทแชทกันน่ะคือแฟนผมเขาก็เขาก็ระแวงอ่ะพี่ระแวงมองที่โต๊ะเครื่องแป้งสลับกับมองลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กๆจะชอบนอนดิ้นมากกลัวจะตกเตียง
ค่ะ
หรือในหัวก็จินตนาการถึงเรื่องที่ผมหยอกเขาอะไรเงี้ย ผ่านไปถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนครับพี่
อืม
อยู่ดีๆครับ ลูกคนโต อายุสามปี
อืม
อยู่ดีๆเขาก็ส่งเสียง อือหือ แล้วก็นอนนิ่งมองไปที่เพดานครับ
เดี๋ยวนะส่งเสียงว่าอื้อหือ
ใช่เหมือนอู้หูประมาณเนี้ยครับ
เหมือนเห็นอะไรแบบโอ้โห
ใช่
แล้วก็มองไปที่
แล้วก็
เพดาน
อืม
เออ
แล้วก็เหมือนจะร้องไห้ออกมา คือแฟนผมเขาก็เลยรีบเดินไปนอนตรงกลางระหว่างคนโตกับคนเล็กคนเล็กเนี่ยนอนหลับปุ๋ยเลยครับเราข้ามเขาไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นการตื่นแล้วไม่เจอคุณแม่ก็เลยเอออาจจะร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ก็แค่แบบยังเด็กอยู่
อ่า
แต่เขาอะมองตรงเพดานพี่
อืม
สักพักครับ เขาค่อยๆมองเฉียงลงมาทางขวา ข้างๆเตียงช้าๆแล้วก็เอามือชี้ไปที่โต๊ะเครื่องแป้งนะพี่
เออ อุ้
ด้วยความที่ที่โอ้ขนลุก ด้วยความที่แฟนผมเขาเริ่มกลัวแล้วเนี่ยเขาก็รวบมือรวบมือลูกผมมาเก็บแล้วก็ ไม่มีอะไรแค่คุมไฟเดี๋ยว แล้วเขาก็เอามือชี้ขึ้นมาที่โต๊ะเครื่องแป้งอีกรอบรอบเนี้ยเขาถามว่านั่นน่ะ อะไรอ่ะ
อืม
กลัว
อืม
คือแฟนผมเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรนอนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป๊าก็กลับมาแล้วจากนั้นเขาก็แชทมาบอกผมว่าลูกเห็นอะไรไม่รู้รีบกลับมาหน่อย
อุ๊ยขนลุก
ระหว่างนั้นใช่ระหว่างนั้นคือเขาก็ยังชี้ไปเรื่อยๆครับพี่ชี้แล้วก็พูดเหมือนเดิมอ่ะนั่นน่ะใครอ่ะ
เออ อืม
สักพักโอ้ยขนลุกต่อเนื่องสักพักเขาก็นิ่งไปพี่
อืม
แล้วก็เริ่มมองจากโต๊ะเครื่องแป้งครับ วนไปทางซ้ายพี่รอบๆเตียงครับ ไปจนถึงไอ้น้องคนเล็ก แล้วก็มองกลับมาที่เดิมซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ
อืม
แฟนผมเนี่ยเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบจับลูกเนี่ยนอนตะแคงข้างพี่เพื่อให้มองไปทางอื่น สักพักพี่ อยู่ดีๆอ่ะลูกผมเขาก็ ผงกหัวขึ้นมาแล้วก็มองไปที่โต๊ะเครื่องแป้งครับพี่
เออ
แล้วจากนั้นคือเขาก็หดขาแบบตกใจอ่ะพี่ เหมือนเหมือนกำลังจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่งคว้าอ่ะพี่แล้วก็
ค่ะ เออเออ
พยายามกระเถิบตัวหนีตัวหนีบางสิ่งบางอย่างคือคือแรงมากๆแล้วก็แบบจะร้องไห้อะไรเงี้ยครับ เท่านั้นแหละคือแฟนผมเขากดโทรหาผมเลย ระหว่างที่รอผมกลับมาเนี่ย น้องลูกคนโตเขาก็ยังทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนี่คือมองไปที่โต๊ะตัวนั้นครับแล้วก็พูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมกลับมาถึงห้องพี่
ค่ะ
ภรรยาผมเขาก็เล่าให้ผมฟังถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ย <coughs> พอเขาเล่าจบครับ ด้วยความมึนของผมอะมึนมึนมึนฤทธิ์ไอ้พวกนั้นอะ
อืม
บวกกับความโมโห ผมก็พูดขึ้นมาในห้องเลยพี่ยืนขึ้นแล้วก็พูดเลย มึงเนี่ยนะ ทำใครไม่ทำมาทำลูกกู
อืม
เดี๋ยวกูจะแช่งมึงไม่ให้ผุดได้เกิดเลย
อืม
ถ้ามึงแน่จริงนะมึงโผล่มาตอนนี้สิ
อุ้ย
ตอนนี้เลย มาทำกูนี่เด็กมันไม่รู้เรื่องกูเป็นคนพูด
เออ
ก็มาทำกูมาเข้าฝันกูก็ได้
เออ
แต่มีข้อแม้อย่างเดียวมึงห้ามอำกูเดี๋ยวกูต่อยมึงไม่ได้
อุ้ย
กูจะขยี้มึงให้จมห้องเลย
เออ อือหือ
จนสุดท้ายคือแฟนผมเขาเห็นว่าผมเดือดมากเขาก็ห้ามเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะยาว
อืม
<coughs> ก็เขาก็ไปกล่อมลูกจนกระทั่งลูกผมเขาหลับไปครับ ผมก็นั่งเฝ้าดูว่า มันจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยก็แบบออกมาสิก็ก็คิดในใจนะว่าไหนออกมาดิ
อืม
ไหนออกมาให้เห็นดิ ที่แน่ๆเมื่อกี้อะไรเงี้ยก็รอจนแฟนผมเขาเข้าห้องน้ำ
อืม
ระหว่างที่เขาเข้าห้องน้ำอะพี่มันก็จะเป็นเสียงเปิดน้ำเนาะ
อืม
เสียงเสียงแบบซ่าซ่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้ยินเสียงพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมฟังไม่ถนัดพี่
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้ยินเป็นเสียงแฟนผม
ค่ะ
ผมก็รอจนแฟนผมอ่ะเขาปิดน้ำปุ๊บแล้วก็เดินออกมาผมก็ถามว่าเมื่อเมื่อกี้ตัวเองพูดว่าอะไรนะ
ค่ะ
แฟนผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรพี่
อ้าว
ผมเองก็ยิ้มมุมปากเลยแล้วก็แบบเออเอาตัวเองงั้นตัวเองเข้านอนไป แล้วผมก็ นั่งอยู่สักพักหนึ่งก็ไปนอนที่เตียงเสริมของตัวเองเรื่องในคืนนั้นคือผ่านไปจนเช้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเราเช็คเอาท์ออกแต่ว่าด้วยความที่เราค่อนข้างรีบเพราะว่า ต่างก็ตื่นสายอะไรเงี้ยเพราะเมื่อคืนก็นอนดึกก็เลยแบบลืมถามพนักงานหรือมองหาคุณลุงหนวดคนนั้นน่ะ
อืม
หลังจากออกจากโรงแรมปุ๊บก็ขับรถตรงกลับจังหวัดแพร่เลย
อืม
ระหว่างทางครับพี่ขับขับอยู่อ่ะ มันก็เป็น คือมันมันตอนนั้นอ่ะถนนมันกำลังสร้างอยู่
ค่ะ
อยู่ดีๆพี่ ไก่อ่ะพี่มันมาจากไหนไม่รู้มันบินตัดหน้ารถผม
อุ้ย
ตรงนั้นเป็นทางก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
คือมันมันไม่ควรจะมีไก่หรือว่าไก่ป่าหรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะอยู่ตรงนั้นได้อะเพราะว่ามันเขตก่อสร้างมันจะต้องหนี แล้วก็ บางทีก็ สักพักหนึ่งขับไป ผมก็บอกว่าเนี่ยตัวเองเมื่อกี้เห็นไก่ว่ามันบินตัดหน้ารถเขา
ค่ะ
คือแฟนผมเขาไม่เห็นพี่ คือแล้วพวงมาลัยมันสะบัดนิดนึงด้วยนะเพราะผมมาตกใจเพราะว่ามันมันมันโดนกระจกอ่ะ
อืม เออเหมือนจะหลบอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่สักพักขับไปพี่ลูกหมาพี่
อุ๊ย
สี่ถึงห้าตัวครับ มันวิ่งพากันวิ่งลงมาบนถนนพี่แล้วมันก็นั่งตรงกลางถนนนั้นเลย
โอ้ย
ไม่ให้รถผมไป
ค่ะ
นั่งขวางแล้วก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นอะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งผมก็เลย ผมก็เลยนึกในใจว่าเอางี้ งั้นมึงเลิกยุ่งกับครอบครัวกูก่อน เดี๋ยวไปถึงแพร่แล้วเดี๋ยวทำบุญให้พี่เหมือนดั่งใจนึกลูกหมาพี่
อืม
ลุกพร้อมกันพี่แล้วก็เดินออกไปเลย
อุ้ย
อันนี้คืออันนี้โอ้โหอันนี้อันนี้น่ากลัวมากคือแบบเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ก็ ผมก็เลยตรงไปจนถึงจังหวัดแพร่แล้วก็ไปทำบุญให้แล้วก็แบบว่าโอเคนะอโหสิกรรมให้ต่อกันแล้วก็เลิกยุ่งกันสุดท้ายก็คือกลับถึงบ้านปลอดภัยปกติเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ครับพี่เอ๋
อืม โอ้โห น้องเอส คือเจอแต่ละช็อตเนี่ยมันตอนแรกๆอ่ะก็คือด้วยความคะนองปากของเรานั่นแหละ
ครับใช่
เหมือนกับ ลุ้นงานรู้สึกแบบเฮ้ยชอบว่ะตื่นเต้นหลังจากที่ไปนอนบ้านพ่อตาที่
ใช่ครับ
slow life มาแล้วหาทางออกจากบ้านพ่อตาไปหาเพื่อนสักหน่อย
ใช่ครับ
อยากได้ความตื่นเต้นไง แต่คำพูดแรกก็มาเลยแบบโอ้โหโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะเธอลองคิดสิจินตนาการถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบนั้นแบบนี้แต่ไอความเอ๊ะอะมันมีหลายอย่างอย่างเช่น
ใช่ ใช่ครับ
หนวด เขามาไวไปไวอย่างกระไรฝุ่นเลยนะขึ้นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็โผล่
ใช่
แล้วก็เจอ
ผมไม่เห็นเขายืนประจำอยู่ตรงไหนสักจุดเลยนะ
ค่ะ แล้วก็เจอลูกค้าฝรั่งหนึ่งคน
อืม
ตั้งหนึ่งคน
ใช่ครับ
ก็คืนนั้นวันนั้นไม่เห็นมีลูกค้าคนอื่นเลย ก็โอเคผ่านไป
ใช่
ด้วยความที่ชอบไง ฟังผีเยอะแล้วก็ชอบความตื่นเต้นก็หืมบิ้วสุดฤทธิ์ ไปหาเพื่อนเจอเพื่อนรุ่นพี่ก็บิ้วกันไป แต่ในขณะที่บิ้วแฟนตัวเองก็นั่งดิ้งดังกันไป แฟนต้องเผชิญกับอะไรอยู่ที่ห้อง
ใช่
ลูกนอนนอนอยู่ ลืมตาขึ้นมองเพดาน แล้วก็ร้องแบบ อู้ อย่างเงี้ย เด็กสามขวบ คือเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบจินตนาการในในหัวเขาอยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
เหมือนถ้าเขาเห็นอะไรก็แสดงออกมาแบบนั้น
ใช่
จนเหมือนกับว่าอาการของเขาที่เป็น
ใช่ครับ
ค่อยๆมองจากเพดาน แล้วก็มองมาข้างเตียงด้านขวา แล้วมองไปที่ปลายเตียงซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ชี้ แล้วก็ทำท่าตกใจเหมือนกลัวเหมือนกับเฮ้ออะไรอ่ะ จนแฟนของเอ็กอะจะต้องมาปลอบลูกไม่เป็นไรลูกไม่มีอะไร
ใช่
ก็แค่โคมไฟ จนลูกค่อยๆเออโอเคถอยสงบไปเอาลูกนอนนอนตะแคง
ครับ
แล้วก็โทรบอกกับเอ็กว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ลูกก็เหมือนกับนอนอยู่ดีๆพงกหัว แล้วก็มองไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ทำท่าเหมือนกลัวชักขาเข้าหาตัวเองด้วยการงอตัว อาการเหมือนกับว่ากำลังจะโดนอะไรบางอย่างจับขาอ่ะใช้คำนี้
ใช่ ใช่ครับ
เขาก็เกิดอาการกลัว แต่พอเอ็กกลับมาเท่านั้นแหละ แฟนเล่าให้ฟังอื้อหือหัวร้อน ทำอะไรก็ได้ ทำกู อย่าทำกับลูกกู ก็โวยวายไปจนแฟนห้าม
ใช่
ก็มีการกำราบผีด้วยนะ มาในฝันก็ได้ หรือมาให้เห็นจะๆแต่มึงอย่าอำกูนะ ถ้ามึงอำกูกูต่อยมึงไม่ได้ คิดแบบนั้น
ใช่ครับ
เจอเจอแบบ ผ่านไป เรื่องราวนี้ก็ผ่านไป จนเราได้กลับ ขับรถกลับไปแพร่ สิ่งที่มันแปลกคือ ขับขับไปอยู่ดีๆไก่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งทั้งที่รอบข้างมันไม่ควรที่จะเป็น อ่ามีมีมีสัตว์ประเภทนี้บินออกมา เพราะว่ารอบข้างมันเป็นก่อสร้าง มันไม่ได้เป็นป่า ก็หักรถรถเกือบเสียหลักไปละ เสร็จปุ๊บขับไปเจอน้องหมาสี่ห้าตัว
ใช่ครับ
อยู่ดีๆเดินสามัคคีกันมามันนั่งอยู่เกาะกลางถนน ซึ่งตรงตรงนั้นน่ะ คือเราต้องขับผ่านไง แต่
ใช่ครับ
ก็ผ่านไปไม่ได้ แต่เราก็เลยนึกเอะใจว่า อย่ามาตามได้ไหม ยุติแค่นี้ อย่ายุ่งอะไรเกี่ยวกับครอบครัว เดี๋ยวถึงกรุงเทพจะทำบุญให้ เหมือนพอที่ฐานเสร็จปุ๊บ น้องหมาเหมือนรู้ว่าเราพูดอะไรอ่ะ เขาก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้าข้างทาง ทำให้รถของเราขับได้ตามปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเดินทางกลับบ้านทำบุญกันเรียบร้อยถึงบ้านโดยปลอดภัย
ใช่ หลังจากนั้นน่ะคือแฟนผมอ่ะ <clears throat> เขาถามลูกชายผม
ค่ะ
คือเขาก็เขาก็พูดไม่ค่อยชัดตอนนั้นคือเขาเพิ่งเพิ่งจะพูดได้เขาพูดได้ช้านิดนึง
ค่ะ
เขาถามว่าเมื่อคืนน่ะ หนูเห็นอะไร
อ่า
เขาบอกว่าเขาเห็นพี่ผู้หญิง
โอ้
เขาจะจับขาหนูอะไรประมาณเนี้ยเออเออเอออันนั้นอันนี้เป็นอัปเดตของของน้องที่ที่เราถาม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ อยู่แบบ เออเขาเห็นจริงๆแต่ว่าเราอ่ะไม่เห็น
อืม เด็กแบบไร้เดียงสาไงน้องเอ็กซ์
ครับ
โอ้ยขนคอลุกเหมือนกันนะ แล้วที่เอ๋ถามอะว่าโรงแรมนี้อยู่เหมือนกับว่าคนละฝั่งกับวัดใช่ไหมเพราะว่าโรงแรมนี้เวลาจะเดินไปถนนคนเดินมันจะต้องออกมาซอยของโรงแรมก่อนและจำไม่ได้ว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ใช่ครับ ใช่
แล้วค่อยไปเข้าซอยถนนคนเดินอีกทีนึง
อ่าเลี้ยวซ้ายครับพี่ ครับ
ถูกไหมเหมือนถนนคนเดินอยู่ถัดไปจากซอยของโรงแรมอ่ะ
ใช่
ลักษณะนั้นนะ
ใช่ครับ
เพราะที่ถามมาเราก็ไม่รู้นะว่าโรงแรมแถวนั้นน่ะมันมีกี่โรงแรมแต่ความใกล้เคียงเหมือนพี่เคยไปพักไง
จริงเหรอพี่
เออ ก็คือที่พี่ถามเหมือนพี่เคยไปพักไง
ครับ
แล้วตัวโรงแรมเนี่ยเอาพูดง่ายๆเขาไม่ได้เป็นโรงแรมที่ดูระดับหรูอะไร
อืม
แต่ว่าคือโอเคที่จอดรถข้างล่างเนี่ยกว้างแล้วลิฟต์ก็จะมีตัวหนึ่งที่สามารถขึ้นไปด้านบนได้
ใช่ครับ
โอ้เนี่ย
<laughs> ใกล้เคียงกันอยู่นะ
เออพี่ก็เลยแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใน
มันมัน
ในห้องมีรูปปลาคาร์ฟไหมพี่
โอ้โหห้องที่พี่อยู่มันเป็นห้องคือเราเอาห้องที่เป็นห้องเหมือนเหมือนห้องสูทอะอยู่มุมสุด
อืม ครับ
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ไง
โอ้
เออ
ของผมคือดูดีเลยพี่ดูแบบดูดีมากๆเลยครับไม่คิดว่าว่าจะมีอะไรแบบนี้
อืม เล่าไปก็พี่จินตนาการไปพี่ก็ขนลุกไงเหมือนกับเฮ้ยมันใกล้เคียงไงแต่โรงแรมแถวนั้นมันก็มีหลายหลายหลายที่ที่อยู่ระแวกนั้น
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกอินด้วยเพราะว่า
ครับ
ก็เหมือนกันค่ะมีโอกาสที่จะไปโรงแรมแถวเชียงใหม่อย่างนี้นี่แหละ แต่ทีนี้จะบอกว่าไม่ใช่ว่าหมายความว่าทุกคนไปจะต้องเจอนะคะมันก็แล้วแต่คนละกันใช้คำนี้
ครับ ครับ
หลานชายสามขวบเหมือนกันน้องเอ็กซ์
ใช่ครับ อืม
หลานชายเขาก็พี่ก็อยู่ห้องหนึ่งอ่า เพื่อนอ่ารุ่นน้องกับแม่อ่าน้องน้องสาวกับลูกเนี่ยก็อยู่ห้องหนึ่งทีนี้เรามาได้คุยกันตอนเช้า
ครับ
เหมือนกับว่านอนนอนอยู่อ่ะเขาบอกว่า ลูกเขานอนหงาย แล้วก็มองไปบนเพดาน แล้วอยู่ดีๆก็
อืม
ชี้
ครับ
แล้วก็พูดว่า แม่ พี่เขาไปนั่งอยู่ข้างบนทำไม
โอ้ยขนลุก
โอ้โห คือแล้วน้องสาวเป็นคนที่กลัวผีมากๆไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรมันเป็นโคมไฟเป็นพัดลมพูดไปแบบนั้น
ครับ ครับ
อืมไม่ใช่เขานั่งอยู่บนเพดานนั่งอยู่บนไม้
อืม
โอ้โหเราแล้วเรานึกภาพตามมันมันมันอินไงมันโอ้โห ช่างเอ็กเอ้ย
<laughs>
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมาก